เราทัดไฟบ่เขาเป็นรุ่นเน็กซ่ามันเขียนว่าโตซิบ้าเป็นยีห่ห้อโตซิบ้าบูม,มีไฟเข่าเลยมันนี้มันมรุ่นเพื่อน สองสี่พีบีหนึ่ง 4, 1, ที่ก็ไข่ฟ้าหิ้มห้อยก็กันแนมมาใส่สซเกตมันเลยเพราะว่าบอลน,นี้มันบอลวัดไฟเป็นจุดไฟรวมมัน ไปออกไปเลี้ยงบอดกับมาจากจุดนี้กระซิมาวัดเบึ่งไฟว่ามันมีไฟอย่างออกเนี่ยหรือว่าโบมีไฟเลย สายมิเตอกาวกัเสียบใส่หู้มันเป็นกาวหมดเบ่งอันนี้มันขาหนึ่งขาหนึ่งเป็นกาวขาที่สองเป็นไฟสิบสามบวลที่สองที่สามบุมมีไฟออกขาที่สี่ คาที่สี่มันเขียนว่าทีคอนมีไฟสามจุดเก้าโวลต์สามจุดเก้าเก้าคานี้มันเขียนว่าทีคอนนาจะแมนไฟออกเป็นยังทีคอนถัดไปนี่ตัวนี้เป็นเก้า ตัวนี้เป็นไฟเป็นไฟ5โวลต์แต่ว่าวัดเบิิงมีแต่4โวลต์เป็นค่าที่หวัดเบิิงก็ได้แต่สีโวลต์ปกติต้องมี5โวลต์ขาที่หกที่เจ มิตอสี่โวลอันนี้มันขาดที่เจ็ดในบอร์ดมันเขียนว่าหาโวนแต่ว่าวัดตัวจริงมิเตสี 4. ก็วัดไปเรื่อยๆ ตัวนี้ได้1.9โวลต์เป็นค่าที่10บมันเขียนไว้ ac detect ค่าที่10ปกติจุดนี้ได้จะได้ไฟประมาณ3หรือว่า5้าโวลต์กวัดที่เหลือไปบมีไฟออกเลย เบียอ่อ,อนอย่างกระบมีไฟบมีไฟออกค,คึ้กายสีร้ลองเปลี่ยนคนอนดิเซอร์ตัวนี้บึงก่อนบึงคือว่ามันปูดขึ้นมาคนนอนดิเซอร์ตัวนี้ เบิงแล้วมันคือว่าปูดขึ้นมาก็สีวัดเบิงไฟ PFC ก็มีมาวัดไฟสามก็ได้ขึ้นเป็นสามร้ก้าห้ากาสีทอดถ้าเราแผ่นวงจรไฟออกมา ก็เพื่อที่จะเปลี่ยนคาปาซิเตอร์หรือว่าคอนเดนเซอร์ก็ค่อยๆถอดจำเสียบอันนี้มันใส่ไฟเข้า ตัวนี้มันคอนเดนเซอร์ที่ว่าคอยเปลี่ยนออก10บโวลต์พันมิโครอันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่จะยาวกว่าเก่ากับพันมิโครคือกันแต่ว่าเป็น16บโวลต์เป็นซีฟิลเตอร์ไฟ5โวลต์ จุดนี้เป็นไฟหาวนปกติจุดนี้จะได้หาวนแต่ว่าน่าจะเป็นน้ำคาปาซิเตอร์ตัวนี้เสียมกระสิแทกเทบิ่งมามันเหลือไม่โครเท่าใด ในตัวขอมันเขียนว่าพันไมโครทเทคเบิงก็ได้ร้อยแปดสิบหกไมโครถือว่ารูดลงหลายก็สมมอิว่าไฟตกก็ก่กอนที่จะประกอบกับน้ำมันค่็ยกระกายำตวัวกัวไปเหยมห้อยแล้วเปิดเบิงก็เห็นดอก led มันหงแล้ว จะโดบไงไล่หงเฮียมห้อยวันนี้สิกับมาวัดเบ่งไฟว่าไฟสิบสามโวลออกบ่แล้วไฟหา้าโวลได้ปกติบ่ ตันี้มันกาวขาที่หนึ่งเป็นกาวขาสองไฟสิบสามโวลตออกอันนี้เป็นขาสามขาสี่ที่คอนได้ห้าจุดสามโวลตแล้วก็ขาหกได้ห้าโวลต ว่ามีไฟคขบแนละ้วพอไฟออกแต่ละจุดแล้วมาบัดเบง ไฟทิวามาที่คอนไฟออกไปแล่งที่คอนห้าโวลต์จอตัวน,นี้กินไฟหา้าโวลต์เครากราดเสียบลองเบ่งเบ่งภาพมันเสียบสส่จานเข้าไปตอนนี้ก็ได้ยินเสียงมาละ ลองหยกขึ้นเบิงหยอกขึ้นเบิงก็เห็นภาพสวยงามแจ้ยยงดีภาพงามเลยขอการสิประกอบแล้วก็ตั้งขึ้นค้างแน่ ตอนนี้ใครกับประกอบหิมหอยแล้วก็เปิดบ่งเบ่งภาพได้ปกติแจ้งดี